สวัสดีครับ คลิปวันนี้ก็ไปเที่ยว ตลาดน้ำบ้านต้นตาลนะครับ อำเภอเสาไห้ จังหวัดสระบุรี ตรงนี้ก็เป็นเส้นทาง จากตำบลบัวลอยของอำเภอหนองแค เป็นเส้นทาง ไปถึงอำเภอเสาไห้ สองข้างทางก็เป็นทุ่งนานะครับ ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ
ตรงนี้เรียกอะไรเอ่ย
เข้าสู่เขตบางปอกแป๊กครับ
หนองโนป๊อกแป๊ก โรงเรียน ตำบลป๊อกแป๊ก ตำบลป๊อกแป๊กอำเภอเมืองนี่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊ก ไปตลาดน้ำต้นตาล
สี่แยกเสาไห้
โอ้เจริญน่าดูเลยเว้ย น้ำแพ็คละสิบเก้าบาท ยอด โคตรเจริญน้ำเสาให้ เดี๋ยวค่อยกลับมาเดินเล่น ตอนนี้กำลัง จะไปตลาดน้ำบ้านต้นตาล กำลังข้ามแม่น้ำป่าสัก โอ้น้ำไม่ค่อยมีเลย โอ้ยน้ำ น้ำไม่เยอะเลย โอ้น้ำน้อยจัง ผ่านวัดท่าช้างใต้ โอ้เจอหมู่บ้านปฏิธรสามสิบห้า ตลาดน้ำบ้านต้นตาลเดี๋ยวนะ เอ้า ไม่เห็นเจอเลย เดี๋ยวดูก่อน ตลาดน้ำต้นตาลตรงไป มีตลาดน้ำดาวเรืองด้วย โอเคตรงไปก่อน ผ่านวัดพญาทศ โอ้ แยกมาไกลเหลือเกิน นึกว่าแยกไม่ไกล เทศบาลต้นตาล ผ่านหน้าเทศบาลมา เยือนตลาดต้าน้ำบ้านต้นตาลเลี้ยวขวาโอเค อ๋อเลี้ยวขวาตรงวัดต้นตาล นี่ครับ วัดต้นตาล มีโรงเรียนวัดต้นตาลด้วย รถแน่น
ตลาดเป็น ตลาด เล็กๆ น่ารักดีครับ มีการแสดงอยู่ด้านท้ายตลาด และโต๊ะ ให้นั่งทานอาหารได้ครับ บริเวณนี้ สอนงานฝีมือ ฟรีนะครับ ตรงนี้ เป็นแม่น้ำป่าสักนะครับ
นะคะตลาดน้ำบ้านต้นตาลนะคะเปิดให้สำหรับบุญนะคะ นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับวัฒนธรรมท้องถิ่น และได้ร่วมกิจกรรมเวิร์กช็อปศิลปะท้องถิ่นจำนวนเจ็ดบูธนะคะ ได้แก่บูธย่างจิ๋วบูธผ้ามัดย้อมบูธโคมล้านนา บูธปิ่นดอกแก้ว บูธทอโหดบูธหมูย่างนายกผ้าสี่เผา บูธตะกร้าสานนะคะ โดยกิจกรรมในแต่ละบูธเรามีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าท่านใด ไม่ทัน ในแต่ละบูธนะคะ เรายังมีอีกทีวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มาร่วมกิจกรรมกับทางเราได้นะคะ